อยู่เหนือมาร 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 การที่จะอยู่เหนือมารได้ เราต้องรู้จักมารก่อน มารมีทั้งขันธมาร ขันธมารก็คือขันธ์ทั้งห้า ร่างกายนี้ รูปนามนี้ มันเป็นขันธมาร คือมันมีความแก่ความเจ็บความตาย มันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ขันธมารนี้ถ้าเราไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา มารมันก็จะครอบงำ ฉะนั้นไม่มีเราในขันธมารนี้ ไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเราในมารนี้ ขันธมาร กิเลสมาร ความรักโลภโกรธหลงไม่มีในเรา เราไม่รักโลภโกรธหลง รักโลภโกรธหลงไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่ก็เป็นกิเลสมารที่เราจะต้องอยู่เหนือมัน กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารการปรุงแต่ง เป็นดีเป็นชั่ว มารก็ให้เราปรุงแต่ง ติดดีติดชั่ว ติดบุญติดบาปเพื่อให้เราเวียนว่ายตายเกิด ในอภิสังขารมานั้นก็ไม่มีเรา ไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเรามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราก็จะอยู่เหนือมารได้ กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมาร มารชนิดหนึ่งที่คอยกั้นขวางเรา หรือว่าเป็นเทพธิดามารคอยกั้นขวางเราให้ติดขัดอยู่กับเรื่องของ กิเลสนะครับ เพราะว่ามารเหล่านี้จะคอยคิดพูดทำทำให้เราหลงทาง จากทางแห่งพุทธะ ไปติดมารทำให้เสียเวลาหลงทางผิดเป็นมิจฉาทางมิจฉามรรค ฉะนั้นเราต้องรู้จักมารเหล่านี้เพื่อจะอยู่เหนือมาร ขันธมารกิเลสมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร ความตายก็เป็นมารชนิดหนึ่งเมื่อเรากำลังเร่งทำความดีทำความเพียร มารก็จะมาคอยทำให้เราต้องมีอันเป็นไป ท่านท่านจึงบอกว่าอย่าประมาทในความตายเพราะความตายมีกับสัตว์อยู่เสมอ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็ต้องเร่งทำความเพียรเพื่อที่จะออกจากความตายอยู่เหนือมาร เมื่อเราอยู่เหนือมารแล้วนะครับก็ไม่ต้องจม เปรียบเหมือนสายธารน้ำเชี่ยว ถ้าเราไม่อยู่เหนือมารคือไม่อยู่บนฝั่ง น้ำก็จะพาเราจมพัด ไปในสายธารทะเลแห่งทุกข์ เราต้องอยู่เหนือมาร เมื่ออยู่เหนือมารได้แล้วไม่เป็นอะไรกับอะไรกับขันธมารไม่เป็นอะไรกับขันธมารไม่เป็นอะไรกับ กิเลสมาร ไม่เป็นอะไรกับอภิสังขารมาร ไม่เป็นอะไรกับ พญามัจจุมารนะครับเทวบุตรมาร ไม่เป็นอะไรกับ มัจจุมารครับมารทั้งหลายทั้งนางตัณหาราคาอรดี เราไม่เป็นอะไรกับมาร ครับถ้าเราไปเป็นอะไรกับมารปุ๊บมารก็จะพาเรา เวียนว่ายตายเกิดไปกับขันธ์มีขันธ์ในการเวียนว่ายตายเกิด จากหนึ่งขันธ์สองขันธ์สามขันธ์สี่ขันธ์ห้าขันธ์ก็แล้วแต่ มารก็พาเราไปจมปักอยู่กับขันธ์ เราต้องอยู่เหนือมารไม่เป็นอะไรกับมาร ไม่เป็นอะไรกับ ขันธมารไม่เป็นอะไรกับกิเลสมารคือไม่มีความรักไม่มีความโลภความโกรธความหลงไม่เป็นอะไรกับกิเลสมาร อภิสังขารมารไม่เป็นอะไรกับอภิสังขารมารการปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นดีเป็นชั่วเป็นเราเป็นเขา เป็นกุศลอกุศลเป็นบุญเป็นบาป เราไม่เป็นอะไรกับอภิสังขารมาร ไม่เป็นอะไรกับ เทวบุตรมาร ไม่เป็นอะไรกับเทวบุตรมารเพราะเทวบุตรมารมีมิจฉาทิฏฐิพาเราหลงผิดเวียนว่ายตายเกิดในความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรกับ เทวบุตรมาร ไม่คบมารเป็นมิตร นะครับพูดง่ายๆ เราก็เลยไม่คบมารเป็นมิตรแล้วก็สุดท้ายคือ มัจจุมารความตายเราไม่เป็นอะไรกับความตายถ้าเราเป็นอะไรกับความตายเราก็จะตายแล้วตายอีกตายไม่จริงสักที ตายแล้วแต่ละภพแต่ละชาติตายทุกขณะซึ่งมันจะทำให้เรานั้นเป็นทาสของมาร ถูกมารครอบงำ เราก็เลยไม่เป็นอะไรกับมารเพื่อเราจะได้อยู่เหนือมาร นะครับไม่เป็นอะไรกับมารทั้งหลาย เพราะว่ามารทั้งหลายนั้นเป็นผู้ฆ่าผู้ทำลายล้างผู้ทำให้เราติดข้องอยู่ในสังสารวัฏ เพราะมารนี่เองทำให้เรานั้นตกทุกข์ได้ยากติดขัดในการสร้างบารมีในการทำความดีในการออกจากทุกข์ในทำที่สุดแห่งทุกข์ ในการประพฤติพรหมจรรย์ มารทั้งหลายจะคอยขัดขวางเราไม่ให้เราไปในทางที่ชอบประกอบประโยชน์เพื่อพระศาสนา มารจะคอยมาคอยทำร้ายทำล้าง ทำร้ายล้างผลาญ ในทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นของมาร อาหารของมารก็เยอะ นะครับเราต้องไม่เป็นอะไรกับมาร เราไม่เป็นอะไรกับมารทั้งหลาย เมื่อไม่เป็นอะไรกับมาร ก็ไม่ต้องมีพันธะผูกพันกับมารที่จะต้องคอย เป็นทาสของมารเป็นทุกข์เพราะมารหรือว่า มีความต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏกับมาร นะครับไม่มีมารเป็นเพื่อนไม่มีมารเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ ไม่มีมารเป็นคนรู้จักเป็นคนแปลกหน้า ไม่มีมารเป็นมิตร คนเราเมื่อไม่มีมาร นะครับเราก็อยู่เหนือมาร การอยู่เหนือมารได้ก็ต้องรู้จักมารสิ่งเหล่านี้ เมื่อรู้จักมารแล้ว ก็ไม่ยึดถือว่า ขันธ์ทั้งห้ากิเลสมารรักโลภโกรธหลงรูปเวทนาสัญญาสังขาร อภิสังขารมาร บุญบาป หรือ มารทั้งหลายที่เป็นสตรีเป็นบุรุษเป็นเพศต่างๆไม่เป็น ไปกับมารเหล่านี้ ไม่คบมารความตาย นะครับที่จะมาคอยเยือนเราทุกลมหายใจเข้าออก เราต้องรู้ทันมารตลอดเวลาว่าธาตุขันธ์นี้พอสุดท้ายต้องตายไป ก็เป็นเรื่องของมารไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่มีในมารมารไม่ใช่เราเราไม่ใช่มาร มารไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่เป็นอะไรกับมารเมื่อไม่เป็นอะไรกับมารเราก็พ้น บ่วงแห่งมารนะครับพ้นบ่วงแห่งมาร ถ้าเราเป็นอะไรกับมารเราก็ถูกมารจูงจมูกนะครับ ก็จะต้องเป็นทาสของมารเป็นทุกข์เพราะมารและใช้ชีวิตยากลำบากเพราะมารนั้นคอยปิดหูปิดตาปิดใจให้เราหลงทางให้เรารู้ผิดเข้าใจผิดคิดผิดใช้ชีวิต แบบผิดๆมันก็เลยทำให้เกิดประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ เราก็เลย ไม่เป็นอะไรกับมารทั้งหลาย เมื่อไม่เป็นอะไรกับมารเราก็อยู่เหนือมารได้ เมื่ออยู่เหนือมารแล้วเราก็ไม่ต้องจมแช่ หมกมุ่นผูกพันไปกับมาร เพราะชื่อชื่อว่ามารแล้วไม่มีอะไรน่าปรารถนาไม่มีอะไรน่ายินดี เพราะเป็นชื่อที่ทำลายความสุขความเจริญเป็นชื่อที่นำโทษนำทุกข์นำเวรภัยมาให้ในสังสารวัฏ ไม่เป็นอะไรกับมาร นะครับไม่เป็นอะไรกับมาร ก็จะอยู่เหนือมารได้นะครับไม่เป็นอะไรกับมารอยู่เหนือมารก็พ้นทุกข์ไปจากมาร เพราะมารนี้สร้างปัญหาสร้างโทษสร้างทุกข์สร้างเวรภัยนานานับประการในสังสารวัฏนี้นับไม่ถ้วน เราก็เลยไม่เป็นอะไรกับมารอยู่เหนือมาร เมื่อเราอยู่เหนือมารได้ เราก็ไม่ต้องไปทุกข์ยากลำบากในสังสารวัฏอีกก็นิโรธนิพพานมารก็เข้านิพพานไม่ได้ ฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนจาก มาร นะครับมาเป็นพระอริยะเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระปัจเจกเป็นพระพุทธเจ้าเสียก่อนจึงจะสามารถนิพพานได้ แต่เราก็ไม่เป็นอะไรกับมารไม่ว่าในอดีตปัจจุบันอนาคต เพราะมารนั้นทำให้เราเนิ่นช้าทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่เป็นอะไรกับมารทั้งหลาย อยู่เหนือมารนะครับไม่เป็นอะไรกับมาร ก็อยู่เหนือมารไม่เป็นอะไรกับมารอยู่เหนือมาร ทุกขณะจิตมารจะคอยมาคอยกระตุ้นเรื่องเล่าผลักดันเราให้มีอันเป็นไปต่างๆนานาทั้งกิเลสมารขันธมารอวิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร เราก็เลยต้องอยู่เหนือมารไม่เป็นอะไรกับมาร มารก็จะไม่สามารถทำร้ายครอบงำตัวเราได้ เราก็เลยอยู่เหนือมารนะครับไม่เป็นอะไรกับมารนะครับอยู่เหนือมาร ดีๆกันทุกท่านทุกคน อยู่เหนือมารไม่เป็นอะไรกับมารนะครับ อยู่เหนือมารไว้แล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับอยู่เหนือมาร ไม่เป็นอะไรกับมาร อยู่เหนือมารนะครับอยู่เหนือมารไว้ อยู่เหนือมารทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่เหนือมารแล้วจะดีเอง อยู่เหนือมารก็นิพพาน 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 นิพพานเหนือมารนะครับ นิพพานเหนือมาร ถ้าเราไม่นิพพาน มันก็เหนือมารไม่ได้ นะครับก็หลุดพ้นไปจากมารไม่ได้ต้องนิพพานอย่างเดียว นิพพานอย่างเดียวจึงจะเหนือมารได้นะครับนิพพานเหนือมารนิพพานเหนือมาร นะครับนิพพานเหนือมาร มันไม่ต้องห่วง ขันธ์ทั้งห้าไม่ต้องห่วงกิเลสไม่ต้องห่วงอภิสังขารมารไม่ต้องห่วงเทวบุตรมารมัจจุมารเพราะนิพพานชนะมาร นิพพานชนะมารนะครับนิพพานชนะมารได้ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่า นิพพานใน ชาตินี้หรือชาติไหนไม่ว่าใครนิพพานก็ชนะมารได้หมด นิพพานไว้จะได้ชนะมารนะครับไม่อย่างนั้นเราแพ้ตลอดเมื่อแพ้แล้วตกอบายนะครับให้ทุกข์ยากลำบาก ไม่จบไม่สิ้นเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นให้เป็นทุกข์เป็นโทษมีกรรมมีกิเลสมีบาปต่อเนื่องกันไม่จบไม่สิ้น เราก็ตัดสายใยเหล่านี้ด้วยการนิพพานชนะมารนะครับนิพพานชนะมาร นิพพานชนะมาร นิพพานชนะมารดีกันทุกท่านทุกคนนิพพานชนะมารนิพพานชนะมาร นิพพานชนะมารนิพพานชนะมาร นิพพานชนะมาร นิพพานชนะมารนิพพานชนะมาร นิพพานชนะมารนิพพานชนะมาร นิพพานชนะมาร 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 นิพพานชนะมารนิพพานชนะมาร